สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอย นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับวันที่ 9 แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับผลออก 36453นะครับ วันนี้แนวทางผมหลุดเยอะเนาะสำหรับฮานอย ก็ไม่เข้าเลยเนาะหลุดนะครับสำหรับฮานอยพิเศษ ไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก 46069 6069ครับวันนี้ก็หลุดเหมือนกัน ต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก 51138ผมเขียนผิดเนาะ551นะครับ55138ก็จะไปที่61นะครับในชุดวินก็เข้าเนาะ51นะครับ ส่วน วิ่งลูดหลุดนะครับ วันนี้แนวทางผมหลุดหมดเลยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษปกติ VIP ครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุด ส่วนแต้มรวมก็เหมือนกันวันนี้แต้มรวมก็หลุด เนาะหลุดมีเข้า1ตัวเดียวก็คือ VIP นะครับเลข1 VIP ส่วนเลข7ไม่เข้าเนาะนะครับที่เหลือก็หลุดหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ หลุด นะครับชุดวินนะครับก็เข้าทั้ง3แนวทางเลยเนาะนะครับมี53มี60มี51นะครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินแต้มรวม ส่วนวิ่งรูดก็เข้าแค่เลข1 VIP พิเศษปกติหลุดนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ 10 นะครับ เดือน 9 2568 ฮานอย ส่วนท่านใดนะครับไม่มั่นใจก็ไม่ต้องนำแนวทางไปใช้นะครับแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ช่วงนี้แนวทางผมก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เนาะนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ 10 นะครับผมก็พูดไปแล้วต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับชุดวิน วันนี้ผมไม่ปล่อยชุดวินดีกว่าเนาะใช้วินแต้มรวมนะครับวันนี้ ฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่น ผมให้ที่4กับ8ก็เน้นไปที่เลข8จับไปที่48 28 40ก็จะหมด40กับ28 48นะครับส่วนเลขเด่นก็4กับ8เน้นในที่เลข8นะครับ ส่วน3ตัว จับให้แค่480หรือ408ก็ได้นะครับ48ก็ได้ตัดเล่นเอาเนาะ วันนี้ไม่ปล่อยชุดวินเนาะชุดวินใช้วินแต้มรวมนะครับ เลข8จะไป48แล้วกันเนาะนะครับ48เลขเด่นไปด้วยกัน48 28 40นะครับ ต่อที่ฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่น ให้2กับ5เจาะให้ที่ 20 50 25 3ตัวนะครับ250เน้นที่50แล้วกันเนาะ ก็ต่อที่ VIP เลขเด่นนะครับได้7กับ3ก็เน้นที่เลข7เจาะที่72 73 75 3ตัวนะครับจับไปที่9 7 5สำหรับ VIP นะครับต่อที่ แต้มรวม3หน่วย วันนี้ผมให้รูด ได้ตัวเดิมนะครับ7กับ1จุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดรวมกันเนาะ48พิเศษ25 71ผมตัดเลข3ออกเนาะใครจะเพิ่มเติมก็ได้นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับกับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ 10 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ